ASUS ตระกูล TUF Gaming เนี่ยเป็น Gaming Notebook หนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในตลาดนะครับ เพราะอะไร เพราะอย่างแรกเลยนะครับ ในเรื่องของราคากับประสิทธิภาพเนี่ยจัดว่าเป็น segment ที่อยู่ในโซนคุ้มค่านะครับ แน่นอนว่า ROG มันจะไฮโซกว่า แต่ว่าเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยสู้ TUF Gaming ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ราคามันจะประหยัดกว่าในขณะที่สเปคเนี่ยมันไล่เลี่ยกันแต่ฟีเจอร์ต่างๆ ก็อาจจะหายไปกับ ROG อยู่บ้างเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับอิงเอามารีวิวคือ ASUS TUF Gaming F15 รุ่นของปี 2022 นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามีอยู่ 3 งบประมาณ 3 ราคานะครับ 42,990 52,990 และก็ตัวที่ได้มานี่เป็น 67,990 ก็คือตัวที่สูงที่สุดของ TUF Gaming F15 นั่นเองนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวบอกความแตกต่างของแต่รุ่นกันก่อนเลยนะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ย 43,000 บาทเนี่ยครับ มันจะเป็นการ์ดจอ RTX 3050 Ti นะครับ แรมระบบ8 GB นะครับ SSD 512 นะครับ ตัวถัดขึ้นมานะครับ 52,990 เนี่ยเป็น RTX 3060 นะครับ แรม8 GB 2 แถวเป็น 16 GB นะครับ SSD 512 เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จอเนี่ยทั้ง 2 อันนี้ครับ มันจะเป็น 144 Hz นะครับ ส่วนตัวบนที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นการ์ดจอ RTX 3070 นะครับ แรมเป็น8 GB 2 แถวนะครับ 16 GB SSD 1 T นะครับ และจอเป็นจอ 300 Hz นั่นเองนะครับ ราคามันก็แตกต่างกันอยู่แบบมากโขเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าถ้าคุณต้องการจะเริ่มประสบการณ์ที่มันดีจริงๆ เล่นเกมปรับสุดได้ทุกเกมเนี่ย ควรจะเอาตัวที่ 52,990 ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้างบประมาณมากกว่านั้นอยากจะอะไรแบบจัดเต็มเนี่ย ก็ดูตัวนี้ได้เลยนะครับ 67,990 แต่โดยรวมแล้วดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยมันจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลย การออกแบบด้านหลังเนี่ยครับจะเห็นว่าตัวเครื่องนี้มันก็ยังคงเน้นสไตล์ Product ทางการทหารเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ TUF Gaming เนี่ยเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แต่ตัวนี้มันจะดูสวยขึ้นดูดุดันขึ้นทุก gen ไปเลยนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามันมีไอ้น็อตนี่จริงๆ มันก็ไม่ใช่น็อตนะครับ มันเป็น texture ทำขึ้นมาให้ดูสวยงามเฉยๆนะครับ แล้วก็โลโก้ TUF ตรงกลางเนี่ยมันไม่ใช่โลโก้ ASUS ไม่ใช่โลโก้อะไรนะครับ แต่ว่าเป็นโลโก้แบบ TUF รุ่นใหม่เลยนะครับ โดยที่มันจะเป็นการปั๊มนูนขึ้นมา ไม่ใช่ texture ที่มันติดอยู่กับตัวเครื่องแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่ามัน texture อันเดียวกันเลยปั๊มนูนขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วไม่สามารถเอามันออกได้นะครับ แล้วก็ดูงานประกอบอะไรต่างๆ จะพรีเมียมขึ้นกว่าเอาอะไรมาแปะด้วยเช่นกัน อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมว่าตัวนี้มันดู feeling ค่อนข้างจะ gaming มากกว่าโน้ตบุ๊กทำงานอยู่พอสมควร น้ำหนักโดยรวมของตัวเครื่องนี้นะครับประมาณ 2.2 กิโลกรัมนะครับ ถือว่าไม่ได้หนักหรือว่าไม่ได้เบานะครับสำหรับยุคนี้อันนี้เป็นมาตรฐานนะครับ เบากว่านี้ก็มีแต่ว่าหนักกว่านี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับอะแดปเตอร์ประมาณ 0.6 ถึง 0.7 กิโลกรัม ผมเชื่อว่าโดยรวมแล้วไม่ถึง 3 เนี่ยยังคงพกได้ แต่สำหรับคุณคุณคิดว่าต้องสักกี่โลถึงจะถือว่าหนัก อันนี้ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อย เดี๋ยวลองเปิดเครื่องด้วยมือเดียวนะครับ เปิดได้ไหมส่วนใหญ่โน้ตบุ๊ก gaming จะเปิดได้อยู่แล้ว เพราะว่า body ด้านล่างเนี่ยมันจะหนักกว่าโน้ตบุ๊ก thin and light นะครับ ตัวนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจอเนี่ยจะเห็นว่ามันสุดได้แค่ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจใครหลายคนที่ชอบนั่งเล่นบนตักนะครับ เพราะว่าการนั่งเล่นบนตักเนี่ยอาจจะต้องพับได้สุดเลย แต่ว่าอันนี้มันได้แค่นี้ทำให้เวลาคุณนั่งเล่นบนตักแล้วมันจะดูงัดๆสักหน่อยนะครับ แต่ถ้าคุณเล่นบนโต๊ะหรือว่ายืนเล่นอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ยังไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับ ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ แพลตฟอร์มอะไรต่างๆเนี่ยของ TUF Gaming Gen นี้กับ Gen ที่แล้วมันยังคงคล้ายๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่ขนาด 15.6 นิ้วยังคงเป็น 16:9 ไม่ใช่ 16:10 นะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ 16:9 มันจะ standard มากกว่า แต่มันอาจจะทำงานอะไรโชว์พื้นที่ได้ไม่ดีเท่าตัว 16:10 นะครับ จอเนี่ยจะมีให้เลือกอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ ตัวแพงของผมเนี่ยมันได้ 300 Hz sRGB 100%นะครับ แต่ว่าถ้าคุณไปซื้อรุ่นที่ถูกกว่านี้นะครับ คุณก็จะได้จอเหมือนกันนะครับ แต่ว่า refresh rate ที่ 144 Hz แล้วก็ sRGB 62.5% นะครับ โดยรวมอาจจะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าคุณอยากได้ความสุด อยากได้ทั้งเรื่องความเร็วและสีที่แม่นยำเนี่ย ก็ต้องดูตัวที่แพงกว่าแบบนี้ครับ แต่ในเรื่อง resolution หรือว่าความละเอียดของจอเนี่ยยังคงเป็น Full HD ทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 60,000 กว่า 50,000 กว่า หรือว่า 40,000 กว่าก็ตามนะครับ อันนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าในยุคสมัยนี้มาตรฐาน Full HD มันอาจจะดูไม่ค่อยละเอียดแล้วนะครับ ก็แน่นอนนะครับ ถ้าคุณขยับขึ้นไปมากกว่านี้ก็อาจจะเห็นโน้ตบุ๊กที่เป็น 2K หรือว่า 2.5K นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียส เน้นในเรื่อง frame rate เป็นหลักเนี่ยยังไงก็ Full HD ครับ และลงมาด้านล่างนะครับ บริเวณนี้มันเป็นพลาสติกแล้วนะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียมเหมือนฝาด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องงานประกอบอะไรต่างๆ ก็แน่นอนนะครับว่าอาจจะสู้พวกตระกูล ROG ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ TUF Gaming มันราคาประหยัดลงมานะครับ แต่ว่ามันยังดูดีไหมเป็นพลาสติกที่ก็ยังดูดีอยู่นะ ในส่วนของการทำร่องทำลายต่างๆเนี่ยมันก็ยังคงเน้นในอุปกรณ์ทางการทหารเหมือนเดิมนะครับ ช่องตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามีจุดประสงค์คืออะไรนะครับ แต่ว่าเท่าที่รู้นะครับมันอาจจะเป็นเพื่อความสวยงามอย่างเดียวก็ได้ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีไฟสถานะนะครับทั้ง power แบตเตอรี่แล้วก็อะไรต่างๆนานาเนี่ยที่มันปกติมันจะอยู่ในตำแหน่งอื่นเนี่ยตัวเนี้ยมันทำมาเป็นรูปตัว X ก็ดูสวยงามดีฮะ ตัวคีย์บอร์ดนะครับอันนี้ layout ก็เรียกได้ว่าจัดมาให้ไม่มีข้อติอะไรแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก hotkey ตรงนี้ volume up volume down ปิดไมค์หรือว่าเข้า Armory Crate เนี่ยแยกปุ่มออกมานะครับไม่ต้องไปกด FN เร่งรีแต่อย่างใดนะครับแล้วก็จะเห็นว่าพวกปุ่มทั้งหลายเนี่ยเป็นขนาดเดียวกันทั้งหมดนะครับตัวหนอนเปลี่ยนภาษาก็ไซส์ใหญ่และปุ่มอื่นนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับลูกศรก็ขนาดเดียวกันทั้งหมดไม่ต้องกลัวกดผิดแต่อย่างใดนะครับ Number Pad ก็ให้มานะครับแต่อันเนี้ยก็จะเห็นว่ามันทำให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยถูกบีบมาทางฝั่งซ้ายอยู่พอสมควรนะครับแล้วแต่คนมองนะว่าจะชอบหรือไม่ชอบ บางคนไม่มี Number Pad ใช้ไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าบางคนมีก็จะรู้สึกหงุดหงิดเพราะว่าแต่ละปุ่มเนี่ยมันจะบีบใกล้กันมากขึ้นทำให้พิมพ์ผิดได้มากกว่านะครับก็อย่างที่บอกไปว่าตามสไตล์คุณเลยนะครับแต่ตัวนี้ Number Pad ไม่ได้มีข้อติอะไรนะครับเพราะว่า Layout ของ Number Pad ทุกอย่างมันปกตินะครับ Num Lock อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องบวกลบ Enter อะไรต่างๆ ไม่ต้องปรับตัวทั้งสิ้น Desktop เป็นยังไงตัวนี้มามันก็เป็นอย่างนั้นนะครับส่วนไฟ RGB นะครับมันก็ไม่ได้แยกแต่ละปุ่มเนาะแต่ว่ามันปรับมาให้เป็นแบบทั้งแผงเลยนะครับโดยที่ WASD ตรงนี้มันจะเป็นปุ่มใสทำให้เราสามารถเห็นไฟ RGB ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบดีไซน์เท่าไหร่เพราะว่ามันดูเกมเมอร์จ๋าเกินไปนะครับแต่ก็แล้วแต่คนจะมองเพราะว่าโน้ตบุ๊ก gaming อะเนาะบางทีมันก็อาจจะต้องเกมเมอร์จ๋านั่นแหละแล้ว feeling ในการใช้งานคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นยังไงนะครับผมรู้สึกว่า stroke ในการพิมพ์ของมันเนี่ยค่อนข้างจะลึกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณแบบพิมพ์งานรัวๆมันจะไม่ปวดปลายนิ้วมือแต่อย่างใดนะครับแต่อย่างไรก็ตาม tactile response หรือว่า การดีดสู้มือการตอบสนองตัวนี้ยังไม่ค่อยฟินสักเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าอยู่ระดับกลางๆแล้วกันนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบ ถ้าคุณคิดว่าจะซื้อจริงๆเนี่ยคุณควรจะไปลองพิมพ์ตัวจริงก่อน เพราะว่าคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญพอสมควรนะ เพราะว่าคุณจะต้องอยู่มันไปตลอด Trackpad นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ เมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊กสมัยก่อนนะ เดี๋ยวนี้ gaming โน้ตบุ๊กมันก็เน้นว่าให้ใช้งาน Trackpad ได้จริงโดยที่ไม่ต้องต่อเมาส์แล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้ทำงานนะ ไม่ใช่เอา trackpad ไปเล่นเกมนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้มีโลโก้ TUF Gaming มาเพื่อความสวยงามนะครับ ไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรที่คุณกดลงไปจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาแต่อย่างใด ก็เน้นความเฟี้ยวเป็นหลักนะครับ อื่นๆ texture เป็นกระจกนะครับ หมายความว่ามือแห้งมือมีเหงื่อก็ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็การกดสูงสุดเนี่ยกดได้สูงสุดประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องมาชี้ลากโป้งกดแต่อย่างใดใช้ชี้อย่างเดียวเล่นได้รอบตัวเลยนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้แตกต่างกันมากด้วยนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชมเชยนะครับ แล้วก็ gesture เนี่ยก็ครบครันนะครับ ตามสไตล์ของ Windows Precision มาดูพอร์ต I/O กันต่อเลยนะครับ อันนี้เริ่มที่ฝั่งซ้ายก่อนถ้าคุณหันเข้าหน้าจอนะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นช่องระบายอากาศนะครับ แล้วก็ DC in มันจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งในตำแหน่งที่ผมไม่ชอบอีกเช่นเคยนะครับทำไมไม่วางตรงนี้จะได้ต่อง่ายๆ สายไม่รกรุงรังหน่อย ต้องลากมาถึงตรงนี้นะครับ เป็นอะไรที่เป็นข้อเสียพอสมควรนะ แต่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของต้นทุนการผลิต หรือว่าการจัดวางภายในอะไรเงี้ย ที่ตัวบอร์ดของเครื่องมันอยู่ตรงนี้ก็อาจจะต้องมาวางตรงนี้นะครับ ก็ว่ากันไป ถัดมามีพอร์ตแลนให้นะ เครื่องนี้ปกติโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่มันจะไม่ให้มาแต่ตัวนี้ยังคงให้มานะครับ เป็นขนาดมาตรฐานด้วยไม่ต้องมาง้างแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็จะมีช่อง HDMI อยู่ USB Type C 2 ช่องนะครับ ซึ่งช่องบนเนี่ยเป็น Thunderbolt 4 ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น Super Speed 10 Gigabit พร้อม DisplayPort นะครับ อย่างไรก็ตามไอ้2ช่องนี้มันไม่สามารถเสียบชาร์จ PD ได้นะครับ คือคุณให้ Thunderbolt 4 มาแล้วอะทำไมคุณไม่ให้ PD มาอีกสักหน่อยอะเท่ากับว่าเวลาคุณจะชาร์จเนี่ยก็ต้อง DC in อย่างเดียวนะครับ เอ๊ะไม่แน่นะที่เขากักฟีเจอร์เนี่ยก็อาจจะกลัวว่าคนจะไม่ซื้อ ROG หรือเปล่า เพราะว่าถ้าคุณไปซื้อ ROG เนี่ยคุณได้ PD ด้วยตัวนี้ TUF Gaming คุณไม่ได้มาไงก็ว่ากันไปนะครับ ถัดมานะฮะเป็นช่อง USB Type A Super Speed แล้วก็เป็นช่อง Combo 3.5 หูฟังไมโครโฟนนะครับ แต่ละอย่างเนี่ยมันวางชิดลงมาจากด้านล่างพอสมควร แล้วก็ด้านขวานะครับมี USB Super Speed เพียง 1 ช่องเท่านั้นจบเลยฮะด้านล่างตัวเครื่องโดยรวมเนี่ยสีมันจะไม่เหมือนกับด้านบนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะออกเป็นสีเทาสักหน่อยนะครับ แล้วก็ texture เนี่ยมันดูคล้ายๆหินอะไรอย่างนี้นะจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่นะมันคือพลาสติกนะครับ แต่ถ้าคุณดูใกล้ๆเนี่ยมันจะมีรายละเอียดอยู่พอสมควรทำให้เวลาคุณจับแล้วเนี่ยมันไม่ลื่นหลุดมือง่ายๆนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีไฮไลท์เป็นขารองยางสีแดงมาเป็นจุด ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยปุ่มอะไรวะ อ๋อจริงๆไม่ใช่นะครับ มันเป็นแค่ไอ้ขารองเหมือนจุดอื่นๆนั่นแหละ เพียงแค่มันให้มันดูเด่นขึ้นมาเฉยๆนะครับตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีพัดลมอยู่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ Heat Sink เนี่ยฟินเป็นทองแดงทั้งหมดมองจากด้านหลังเห็นชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยนะครับว่าถ้าคุณเปิดโหมดเทอร์โบเนี่ยเสียงนี่ลั่นทุ่งมากนะครับ ดังอย่างกับน้ำตกเลยนะครับ ดังกว่าโน้ตบุ๊กโดยเฉลี่ยนะครับ นั่นก็แปลว่าน่าจะคุมอุณหภูมิได้ดีกว่า ด้วยมั้งแต่ว่าเรื่องเสียงเนี่ยบอกตรงนะครับว่าถ้าคุณไม่ใส่หูฟังเนี่ยอาจจะรำคาญมากเลย แล้วก็ลำโพงนะครับอยู่ในโซนนี้ฮะเวลาคุณวางลงบนโต๊ะแล้วเนี่ยมันก็จะมีการยิงเอฟเฟกต์กับโต๊ะสะท้อนขึ้นมาเข้าหูคุณนะครับด้วย Equalizer Atmos ของเขาทำให้การแยกเสียงซ้ายขวาอะไรเนี่ยมันทำได้ดีกว่าโน้ตบุ๊กปกตินะครับแต่ว่าเรื่องความหนักแน่นของเบสหรือว่ารายละเอียดเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับด้วยความที่เป็นลำโพงโน้ตบุ๊กมันก็ยังคงอยู่ใน range ของลำโพงโน้ตบุ๊กนะครับเอาเป็นว่า คุณพอฟังได้แล้วกันนะครับ แต่ถ้าจะเสพอรรถรสอะไรอย่างเงี้ยลำโพงตระกูล ROG แน่นอนว่ามันก็จะเหนือกว่านี้อยู่ เดี๋ยวมาดูสเปคกันต่อเลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า 3 รุ่นเนี่ยสเปคไม่เหมือนกันตัวผมเป็นตัวบนสุดนะครับ ย้ำไปหลายรอบแล้วนะ แต่ว่า CPU เนี่ยเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ก็คือ Intel Core i7 12700H นะครับ มี Performance Core 6 Core Efficient Core 8 Core แล้วก็ thread ทั้งหมดที่ 20 thread นะครับ โดยรวมมันก็จัดว่าบนๆแล้วนะสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็จะเป็นรองแค่ 1290H ตัว Core i9 เท่านั้น แต่ว่าอันเนี้ยเล่นเกมตัดต่อวิดีโออะไรต่างๆ ผมมองว่ามันก็ไหวหมดนะครับ ถัดมาในส่วน Memory นะฮะ ตัวที่ผมได้มาเนี่ยเป็นขนาด 16 GB DDR5 นะครับ ซึ่งก็ bus 4,800 เนาะ แต่ก็แล้วแต่คนนะครับ บางคนอาจจะมองว่า 16 GB ไม่พอก็ไปอัปเกรดเอาแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบแถวสล็อตอะคุณสามารถอัปเกรดได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณจะเอาไปเล่นเกมจริงเนี่ย 16 GB นี่ควรจะเป็นขั้นต่ำนะครับ ไอตัว 42,000 43,000 เนี่ย8 GB เนี่ยผมว่าไม่ค่อยเหมาะสมแล้วนะสำหรับยุคสมัยนี้นะครับ ถัดมาชิปกราฟิกนะครับก็มี Intel Iris Xe นะครับเป็น on CPU ของเขาให้มา แล้วก็เป็นการ์ดจอแยก RTX 3070 Laptop ฮะ RTX 3070 Laptop เนี่ยผมมองว่าเล่นเกมได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับสักตัวเพราะว่าแรมการ์ดจอมีอยู่8 GB แล้วก็ ในส่วนของตัว GPU เองเนี่ยมันก็แรงเหลือเฟือในการดันได้ทุกเกมปรับสุดณเวลานี้แล้วนะครับกำลังไฟสูงสุดของการ์ดจอตัวนี้ที่ 140 วัตต์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ASUS เขามีสิ่งที่เรียกว่า MUX Switch ที่โน้ตบุ๊ก gaming รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาให้มา มันคืออะไรนะครับ ถ้าคุณเปิด on ไว้ไอตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะอยู่ในโหมดไฮบริดนะครับ แปลว่ามันจะสับการทำงานเองระหว่างการ์ดจอ Intel Iris Xe on CPU หรือว่าเป็นการ์ดจอแยกของ RTX 3070 นะครับ อันนี้ข้อดีก็คือถ้ามันใช้ Iris Xe เนี่ยจะประหยัดแบตมากกว่านะครับ แต่ถ้าเป็น RTX 3070 เนี่ยก็แน่นอนว่าการดันประสิทธิภาพ มันจะ output จากการ์ดจอโดยตรง ก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพของมันดีกว่า โดยเฉพาะเวลาคุณต่อ HDMI เล่นภายนอกอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนผมเจอปัญหานิดหน่อยนะครับ ว่าตอนแรกเนี่ยผมเปิด MUX Switch on ไว้เป็นโหมด Hybrid ก็รู้สึกว่าจอมันกระพริบกระพริบแล้วมี driver หลุดบ้างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ ในอนาคตน่าจะแก้ไขกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องพูดไปตามภาษานักรีวิว ที่เราเจอรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเสถียรก็ต้องว่าไปตามนั้นทำให้ในการ test ต่อไปนี้ผมปิด MUX Switch ก็คือใช้ RTX 3070 เพียงอย่างเดียวทั้งหมดฮะ มาเริ่มที่ benchmark กันก่อนเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น benchmark ที่เหมาะสมกับเครื่องนี้นะครับ เพราะว่า RTX 3070 ผมเชื่อว่ามันดันไหวหมดอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ Port Royale Fire Strike ตั้งแต่ Full HD ยัน 4K แล้วก็ Time Spy ที่เป็น DX12 เนี่ยผมมองว่ามันไหวทั้งหมดฮะแล้วก็การเล่นเกมบ้างนะครับ เกมต่อไปนี้ผมก็จะปรับสูงสุดทั้งหมดทุกเกมนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องมันไหวอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณซื้อราคา 60,000 70,000 อย่างเงี้ยคุณจะปรับสุดไม่ได้ก็คงจะรู้สึกเซ็งพอสมควรนะ ซึ่งตัวนี้มันไม่ต้องเซ็งนะครับ Full HD ด้วยแล้วเนี่ยมันไม่ได้กินสเปคมากมายขนาดนั้นนะครับ เกมแรกเลย Far Cry 6 นะครับ ปรับสุด Full HD ได้เฉลี่ยประมาณ 83 เฟรมนะครับ ต่อมา Assassin's Creed Valhalla นะครับ ก็ปรับสุดเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ได้ประมาณ 75 เฟรมนะครับ และเกมสุดท้ายนะครับ Forza Horizon อันนี้ก็ปรับสูงสุดนะครับ ได้ 79 เฟรมโดยเฉลี่ย ทั้ง 3 เกมนี้ก็ยืนพื้นเหนือ 60 ตลอดเวลานะครับ เป็นอะไรที่จัดว่าเล่นได้ลื่นสบายๆมาก Storage บ้างนะครับ อันนี้เขาให้มาที่ขนาด1 TB เนาะสำหรับตัวบนแล้วก็ตัวรองนะครับ ตัวล่างจะเป็น 512 เนาะ อันนี้speed ที่ผม test ได้มาก็ประมาณ 3.2 กิกนะครับ แล้วค่า write ประมาณ 1.8 กิกนะครับ ก็เป็นอะไรที่มาตรฐานของ PCI 3อะเนาะ อาจจะไม่ได้ซิ่งเหมือน PCI 4 อะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าคุณไม่บ้า benchmark เนี่ย มันก็สามารถใช้งานได้นะครับ ทีนี้1เทจะพอหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองถามตัวคุณเองนะครับ เดี๋ยวนี้ถ้าคุณไม่ได้ลงเกมเยอะแยะมากมันก็สบายๆครับ แต่ว่าเกมหนึ่งมันก็ปาไป100กว่ากิกแล้วอะเนาะ อันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ ใน 3 ตัวเนี่ย 43,000 53,000 แล้วก็ 68,000เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อตัว 53,000 กับ 68,000นะครับ ถ้าคุณเน้นว่าต้องการจะปรับได้สุดและเล่นได้ลื่นจริงๆเนี่ย พอเป็นตัว 43,000เนี่ยการ์ดจอ RTX 3050 Ti มันอาจจะปรับอะไรไม่ได้มากนะครับ ด้วยแรมการ์ดจอที่มีแค่4กิกนะครับ RTX 3060เนี่ยมีขึ้นมาที่6กิกแล้วก็ 3070 ตัวนี้มีที่8กิกนะครับ เพราะฉะนั้น 2 ตัวหลังเนี่ยจะเป็นอะไรที่คุณสามารถปรับสุดได้ทุกเกมจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการจอที่มันอลังด้วยแล้วเนี่ยก็คงจะต้องมองตัว 68,000 ตัวนี้นะครับ ถามว่ามันคุ้มค่าไหม68,000เนี่ยกับ TUF Gaming เนี่ยสมัยก่อนบอกกันเลยนะครับว่า TUF Gaming ถ้า 68,000เนี่ยคงเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเห็นกันนะครับ เพราะส่วนใหญ่อยู่แค่ประมาณ 40,000 กว่าๆอะไรอย่างนี้ ถ้า 60,000 70,000เนี่ยคงเป็น ROG ไปแล้ว แต่ตัวเนี้ยถ้าคุณว่างแค่เรื่องสเปคนะครับ การ์ดจอแบบนี้ CPU แบบนี้ Memory แบบนี้ SSD แบบนี้ มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ถูกต้องตามยุคสมัยนะ แน่นอนว่าถ้าคุณอยากได้อะไรที่มันอลังกว่านี้คงจะต้องไปมอง ROG นะครับ สเปคอาจจะใกล้เคียงกัน แต่ว่าฟีเจอร์อื่นๆ ROG จะให้มาดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จในส่วนของ PD หรือว่างานประกอบตัวเครื่องที่พวก ROG มันจะเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณซีเรียสแค่ว่าต้องการสเปคที่มันเล่นเกมได้สุดเพียงอย่างเดียว ไม่ได้เน้นรายละเอียดรอบข้างอะไรมากเนี่ย TUF Gaming ตัว 68,000 ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกให้คุณได้ครับ